โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาเที่ยวน้ำตกหน้าหน้าอะไรนะหน้าเมืองนะคะ
หน้าเมือง
มานั่งอยู่ตรงนี้คืออะไรคะเนี่ย
น้ำน้ำตกหน้าเมือง
น้ำตกหน้าเมืองใช่ไหม
ไม่ใช่น้ำตกหน้าเมือง
หน้าเมือง
หน้าเมือง
ไม่ถึงน้ำตกกิ่งมะพร้าวกันซะแล้ว
อันบนอันใหญ่อะ
เป๊ะไหมพี่รวยน้ำมะพร้าวเป๊ะไหม อร่อยเนาะ อีตุ๊ดมะพร้าวเป๊ะไหม
ใครเป็นตุ๊ด
อืม เลิศ
อ๋อจ้ะ
อันนี้เจ้าของสวนนะคะ
สวนมะพร้าวมะพร้าวห้าว
แหลงตายแหลงตาย
สวนพร้าว
ส่วนเผาร้อยไม้
ร้อยย่างแรงร้อยย่างเรงร้อยเขตตายนี้น้ำหวานหวาน
ร้อยแรงเลย ร้อยอย่างแรงเออ <laughs> เป็นไงบ้างหลาว
ก็สบายดีก็สัมภาษณ์ทุกทีเลยไปไปแค่นี้ก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์จนไม่มีเหลืองกี่เล่งเลว
สงสารทุกลี เอาเอาแนะนำหน่อยค่ะสถานที่ต่อไปเป็นอะไรคะเนี่ย
เล่งนั้น น้ำตกหน้าเมือง
ยังไม่ถึงน้ำตกหน้าเมืองก็กินมะพร้าว
นี่ปลายนี่ปลายพอกินน้ำตกมากินน้ำพลาวก่อน
มากินน้ำพร้าวก่อนนู่น
น้ำพลาวหน้าเมือง
อืมจะกินกินกันแน่นมากเลยนะน้ำพร้าวหน้าเมืองนะฮะ
เออ น้ำพลาวหน้าเมืองขายดิบขายดี
ขายดิบขายดีพร้าวหน้าเมืองอร่อยแซ
อ่ร่อยร้อยแรงน้ำหวานหวาน
บ หวานไม้หวานไม่หวาน
หวานอย่างแรงนะหวาน
หวานยังแรง
หวานแซ่บในอกนี้
สาธุ อาค่ะตอนนี้เราจะไปไหนกันอีกคะเนี่ยทำรายการอีกแล้วค่ะ
แล้วมาแลหินตายหินยายแล้วโด
โอ
หัว้จงมองอยู่โด
โดใหญ่ หินตานะคะนี่คือครั้งแรกเลยนะนี่เป็นคนเดียวที่ยังไม่เคยมาหินตาเลยนะเนี่ย
โดโดอยู่ใน
จริงที่บ้านมากันหมดแล้ว
ขึ้นไปกอดเลยสิ
หิวเหรอคะน้ำลายหก หิวเหรอแต่จริงๆเนี่ยคือไม่น่าเชื่อว่ามันจะขึ้นมาเป็นอย่างนั้นได้นะ จริงๆแล้วอะ
แล้วแล้วเชื่อยัง
เออเดี๋ยวสภาพของทรงหินอย่างเงี้ย เลิศอยู่
วิดีโอจ้ะ
เอาเลือดไปก่อนสิ
ไหนหินตาอุ้ยหินตา อุ้ยหินยาย อุ้ยหินตา อุ้ยหินยาย